ส่องเลขเด็ดประทัดเลขธูปบูชา ขุนหญิงกวักทองมา ที่เศรษฐีนีเมืองชล ถวายวัดดังราชบุรี หลังจากเสร็จพิธีได้มีการจุดประทัด 40,000 นัด เพื่อเป็นการถวายและจุดธูปตัวเลขมงคล ซึ่งหลังจากสิ้นเสียงประทัดบรรดาคอหวยผู้เข้าร่วมพิธีได้มาส่องเลขเด็ดจากหางประทัดที่ปรากฏคือ แถวบน 2 ตัวได้เลข 56 แถวล่าง 3 ตัวได้เลข 813 และแถวบน 2 ตัวได้เลข 93 แถวล่าง 3 ตัวได้เลข 745 ส่วนธูปมงคลได้เลข 119 บรรดาคอหวยต่างนำเลขที่ได้ไปตีเป็นเลขเด็ดอาทิ 11 19 91 119 93 39 79 97 79 63 36 945 745 813 583 และ 974 โดยจะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเสี่ยงโชคในงวด 16 พฤษภาคม 65 นี้